สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ล Channel พบกับมาดามเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะมาดามก็จะมีสูตรชงน้ำชงต่างๆ สูตรชากาแฟต่างๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆแบบฟรีๆเต็มหน้าเพจไปหมดเลย มีช่องทางให้เพื่อนๆติดตาม 2 ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือจะเป็นในเพจ Facebook นะคะ เข้ามาติดตามมาดามเปิ้ลได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะทุกคน จะได้เป็นกำลังใจให้มาดามทำคลิปแบ่งปันเพื่อนๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะมีโจทย์อยู่โจทย์หนึ่ง มีลูกค้าสั่งนมเย็นหรือนมชมพูเอาแบบไม่หวานเลย ไม่ชอบหวานแต่สั่งนมเย็น เอากับเขาสิ <laughs> จริงๆแล้วไม่มีอะไรมากแล้วค่ะมันมีวิธีทำได้อยู่มาดามเจอบ่อยมากนะคะนมเย็นไม่หวานเลยนมสดคาราเมลไม่หวานเลยได้แต่งงได้แต่สตันไปว่าเอ้าไม่ชอบกินหวานแต่สั่งคาราเมลไม่ชอบกินหวานแต่สั่งนมเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็เคยงงเหมือนกันนะคะคือด้วยประสบการณ์มันสั่งสอนให้มาดามได้เรียนรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยววันนี้มาดามทำให้ดูว่านมเย็นไม่หวานเลยเขาชงกันยังไงนะคะดูเป็นแนวทางนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ทักมาถามมาดามเรื่องสูตรเป็นเล่มแบบนี้นะคะมาดามยังมีพร้อมส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรแก้ว 22 ออนหรือสูตรถุงกระดาษนะคะมาดามมีพร้อมส่งตรงนี้มันเป็นทางลัดของคุณคุณเอาไปลอกได้เลยค่ะนะคะใครที่กำลังจะเปิดร้านอยู่แล้วนะคะขี้เกียจเข้ามาหาสูตร ต่างๆที่มาดามลงไว้ให้บางครั้งหาไม่เจอก็มีนะคะมันเสียเวลาคุณถ้าจะเปิดร้านแล้วก็สั่งซื้อสูตรจากมาดามได้เลยนะคะมาดามมีพร้อมส่งเอาสูตรมาดามไปลอกเลยค่ะหลายคนเห็นคลิปหน้าร้านมาดามแล้วนะคะถ้าอยากมีผลลัพธ์แบบปังๆแบบนั้นแล้วเราก็มาจากสูตรเล่มนี้แหละค่ะเอาไปใช้ได้เลยเอาไปลอกได้เลยนะคะใครสนใจสั่งซื้อสูตรนะคะสั่งได้ตามที่มาดามลงไว้ให้ตรงนี้นะคะเอามาคราวนี้เราจะเริ่มทำกันโอ้แม่หญิงพุตานลูกขยับสักนิดนึงลูกโอ้ยอยากจะมี ส่วนร่วมกับเขาลูกเอ้ยทุกวันนี้จะใช้โต๊ะนี้ต้องขออนุญาตนางนะคะให้พี่เขาดูตัวหน่อยสิ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน นะเอาได้ออกสื่อแล้วนะเอาออกกล้องแล้วอะพอใจยังหล่อน อยากจะมีส่วนร่วมนะอย่าบังพี่เขาล่ะ มาในส่วนของวันนี้นะคะแก้ว22 ออนนะคะนมเย็นไม่หวานเลยชงยังไงเดี๋ยวมาดามพาทำให้ดูนะคะหนูนั่งอย่างนี้ไม่ได้มันบังพี่เขา มานั่งตรงนี้ได้ไหมล่ะเนี่ย ตรงเนี้ยเอานี่จะได้ไม่บังพี่เขาไง เอาหาอะไรมันเล่นดีวะเนี่ย เดี๋ยว ไหนเคยชอบเล่นกระเป๋าอันนี้ไม่ใช่เหรอเล่นไหมเล่นเข้าไป อ่ะคราวนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับโจทย์ที่ลูกค้าสั่งมาว่านมเย็นไม่หวานชงยังไงมาก็เริ่มกันเลยนะคะมาดามใช้อยู่3ตัวนี้เลยนะคะไม่ใส่นมข้นนะคะมาชงยังไงมาดูกันเริ่มต้นที่นมสดเมจินะคะนมสดเมจิฝาสีน้ำเงินแบบนี้ มาดามจะใส่นมสดเมจิลงไป150 ml ค่ะ จัดมาเลยจ้ะ150 ml แล้วทุกคนในเมื่อลูกค้าสั่งไม่หวานเนาะมาดามจะใส่ตัว Hale's Blue Boy นะคะน้ำแดงเรานี่แหละใส่ลงไป 15 ml ค่ะ ไม่มีคำว่าตายตัวนะคะ มาดามบอกไม่ได้ว่าแก้วนี้จะพอดีสำหรับลูกค้าไหมคุณต้องคุยกับลูกค้านะคะมาดามเคยสอนเสมอว่าเวลาที่ลูกค้าสั่งตามความชอบของเขาสิ่งเดียวที่คุณจะทำถูกใจเขาได้คุณต้องคุยกับลูกค้าให้ชัดเจนให้เคลียร์ให้เข้าใจตรงกันว่าเราเข้าใจตรงกันใช่ไหมนะคะคุณต้องคุยกับเขานะคะใส่ลงไปแล้วนะเนี่ย 15 ml ใส่มาแล้วมาดามก็จะใส่ในส่วนของนมข้นจืดลงมาอีก 40 ml ค่ะ จัดมาเลย 40 ml ลูกค้าเอาไม่หวานเลยนะคะและที่สำคัญคุณต้องเคลียร์กับลูกค้าอีกข้อหนึ่งในเมื่อลูกค้าสั่งไม่หวานนะคะปกติแล้วเนี่ยมันจะมีความหวานกับในตัวของ Hale's Blue Boy นะคะลูกค้าคราวนี้เนี่ยลูกค้าสั่งไม่หวานเลยแม่ค้าก็จำเป็นต้องลดตัว Hale's Blue Boy ลงด้วยสีนมเย็นจะสีไม่สวยนะคะจะสีซีดๆแบบนี้คุณต้องเคลียร์นะคะต้องบอกลูกค้านะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยเห็นไหมมีแค่นี้แหละคือมันไม่มีอะไรมากหรอกคุณ ลูกค้าอยากกินนมเย็นแต่ เขาไม่ต้องการให้มันหวานคือไม่หวานเลยก็คือเขาแค่อยากได้กลิ่นตัว Hale's Blue Boy เท่านั้นเองคือเขาชอบกลิ่นของมันนะคะแต่เขาไม่อยากให้มันหวานเพราะปกติเวลาที่กินนมเย็นมันจะเจอนมเย็นรสชาติหวานซะเยอะเลยนะคะดังนั้นแล้วเขาก็เลยสั่งแบบนี้ไปเลยว่าเอาไม่หวานเลยนะคะเอาแค่กลิ่นของมันก็พอนะคะ ทำตามนี้ทำตามสั่งลูกค้าได้เลยค่ะมาแก้ว22 ออนจัดมาเลยตักน้ำแข็งเลยจ้ะ ได้มาแล้วเราก็จัดแบบนี้เลยเนี่ย นมเย็นไม่หวาน โอเค ตรงนี้เธอจะ top ด้วยฟองนมก็ได้เธอจะราดนมจืดเข้าไปอีกก็ได้นะคะ มา เราก็ปิดฝาได้เนี่ยคุณเห็นไหม เนี่ยสีนมเย็นมันจะเป็นสีซีดๆแบบนี้เห็นไหมสีมันจะไม่สวยสีมันจะซีดๆดังนั้นแล้วคุณต้องคุยกับลูกค้าให้เคลียร์ว่าสีนมเย็นคุณอ่ะมันจะเป็นสีซีดๆแบบนี้นะต้องคุยกับเขานะคะไม่งั้นลูกค้าเขาก็จะว่าคุณอีกนั่นแหละนะต้องเคลียร์นะคะก็ได้แล้วนะคะสำหรับนมเย็นไม่หวานแก้ว22 ออนค่ะ อ่ะไหนมาดูซิมันเป็นยังไงมาดามบอกแล้วนะคะว่าไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะมาดามทำแบบนี้อาจจะถูกใจลูกค้าก็ได้หรืออาจจะไม่ถูกใจลูกค้าก็ได้แต่สิ่งสำคัญที่มาดามทำคือมาดามจะคุยกับลูกค้าให้เคลียร์ก่อนลงมือทำทุกครั้งนะคะอะไรอีก โอ้ยมาเลียกินนมฉันมีนมแพะให้เธอกินทำไมเธอมากินอะไรนมอันนี้ เดี๋ยวเธอต้องกินนมแพะ พอแล้ว อ่ะชิมซิมันเป็นยังไง บอกได้เลย ไม่มีความหวานใดๆเลยนะคะไม่มีความหวานใดๆเลยจะมีแต่รสชาติความมันนัวของนมที่เราผสมลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็จะมีในตัวของกลิ่นนะคะกลิ่นเจ้าตัวเฮลซ์บลูบอยนี้นิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะมันใส่ได้แค่นี้จริงๆเพราะลูกค้าสั่งเอาไม่หวานเลยนะคะก็ลองทำตามนี้ดูนะคะเอาไปปรับใช้ได้นะคะไม่ว่าคุณจะดูการชงน้ำจากช่องไหนนะคะขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณดูเป็นแนวทางแล้วคุณเอาไปปรับใช้อย่าลืมว่าลูกค้าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นลองปรับใช้ดูนะอ้าวคลิปนี้ EP นี้มาดามมาเคลียร์ให้ทุกคนแล้วนะคะแล้วมาเจอกันใหม่พุตานเอ้ย แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะพี่ๆทุกคนเดี๋ยวพุตานจะมาป่วนแบบนี้อีก EP นี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ของหนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พุตานสวัสดีค่ะ